แตงไทยถือเป็นพืชพิเศษชนิดหนึ่งนะคะ ที่เวลาลูกเล็กๆ เราสามารถนำมาเป็นผักรับประทานคู่กับน้ำพริกได้ค่ะ ส่วนเวลาลูกสุกแล้ว ถือเป็นผลไม้ที่มีเนื้อละมุน หอมหวานมากเลยค่ะ วันนี้แม่ใหญ่จะทำการเก็บเมล็ดพันธุ์แตงไทยไว้ปลูกในโอกาสต่อไปค่ะ เมื่อขูดเมล็ดแตงไทยมาใส่ชามหรือกะละมังเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำน้ำเทใส่ลงไปแช่ไว้แบบนั้น สามถึงสี่ วันหรือจะ ห้า วันก็ได้นะคะ ให้เกิดการเน่าค่ะ แล้วเราก็มาทำการขยี้เยื่อใสๆที่หุ้มเมล็ดแตงไทยออกแบบนี้ละค่ะ มันจะทำให้เราขยี้ได้ง่ายนะคะ เมื่อขยี้จนคิดว่าทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทน้ำออกค่ะ แล้วก็ทำวนซ้ำแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ การที่น้ำใสก็คือเมล็ดพันธุ์ของเราสะอาดแล้วนั่นเองค่ะ จะสังเกตได้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์เขาจะจมอยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่ลีบเขาก็จะลอยขึ้นข้างบน เวลาที่เราเทน้ำออกเขาก็จะไหลออกไปตามน้ำ การเก็บเมล็ดพันธุ์วิธีนี้จึงเป็นการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ เพื่อที่จะเอาไว้ไปใช้ปลูกในโอกาสต่อไปนั่นเองค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการตากเมล็ดพันธุ์แตงไทยแล้วค่ะ เราจะตากเมล็ดพันธุ์แตงไทยในที่ร่มนะคะ วันนี้แม่ใหญ่ใช้กระด้งมาตากเมล็ดพันธุ์แตงไทยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถนำเป็นตะกร้าหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้ามันรูห่างมากไปเราก็หาอะไรรองข้างล่างนั่นเองค่ะ เราจะเอาเมล็ดพันธุ์ตากลมไว้ให้แห้งดีก่อนนะคะ เมื่อแห้งดีแล้วเราก็นำถุงมาใส่เก็บรักษาไว้ในตู้เย็น สามารถเก็บรักษาได้เป็นปีเลยล่ะค่ะ เวลานำไปปลูกแม่ใหญ่ก็จะแบ่งไปปลูกแค่พอใช้นะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นแบบนั้นล่ะค่ะ ทำให้แม่ใหญ่สามารถปลูกแตงไทยได้ทั้งปี มีผักและผลไม้ทานตลอดเลยค่ะ การเก็บเมล็ดพันธุ์พืชถือเป็นความมั่นคงอีกอย่างหนึ่งของอาชีพเกษตรเลยนะคะ แม่ใหญ่ไม่ได้ซื้อเมล็ดแตงไทยมา สาม ปีแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของแม่ใหญ่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ